อยากร่วมสนุกทำงานพาร์ทไทม์ได้เงินจริง สนใจคลิกข้างล่างใต้คลิปนี้เลยนะครับ
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เราเริ่มต้นกันที่ รอยคีนชี้จุดอ่อนแมนยูนะครับล็อกเป้าแข้งฟอร์มห่วยเกมเจ๊าวิลล่า จุดอ่อนของผี รอยคีนอดีตมิดฟิลด์พันดุสุดฉุนนะฮะกับฟอร์มการเล่นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยได้เปิดเผยจุดที่ปีศาจแดงขาดหายไปนะฮะรวมถึงระบุชื่อผู้เล่นที่ทำผลงานได้อย่างเยี่ยมยอดในเกมบุกเจ๊าแอสตันวิลล่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับชิงออกนำเจ้าถิ่นไปก่อนวิลล่าถึง2-0 และทำท่าว่าจะบุกคว้าชัยชนะได้แบบสบายๆแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็มาโดนยิงคืน2ประตูรวดในช่วงเวลาห่างกันแค่4นาทีจนทำให้เกมจบเพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นกลับออกไป โดยหลังจากได้ผลเสมอรอยคีนที่ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นกูรูชี้ว่าทีมเก่าของเขาจำเป็นจะต้องจัดการเกมให้ดีขึ้นกว่านี้เพื่อรักษาผลประโยชน์และผลการแข่งขันให้ได้แมนยูคุมเกมในแดนกลางไม่ค่อยได้คุณไม่ควรผิดหวังที่เสมอวิลล่าได้ก็จริงแต่ยูไนเต็ดไม่ได้เป็นแบบนั้นรอยคีนกล่าวผ่านสกายสปอร์ตผมคิดว่าคาวานี่ฟอร์มแย่แต่นั่นก็เป็นผลที่ยุติธรรมแล้วน่าแปลกใจเหมือนกันที่รังนิกเก็บเขาไว้ในสนามจนจบเกมอันหนึ่งหลังจากเก็บชัยชนะในลีกได้ทั้ง2นัดแรกแต่จากนั้นรังนิกก็พาปีศาจแดงได้แค่5คะแนนจาก4เกมหลังสุดซึ่งทำให้ในตอนนี้มีแต้มตามหลังท็อตแนมสเปอร์อยู่2แต้มแถมรั้งอันดับที่7ของตารางคะแนนโดยที่ไก่เดือทองยังมีเกมในมืออีกถึง2นัดนะฮะ ตารางคะแนนไม่เคยโกหกใครแน่นอนว่ายังมีเรื่องที่ดีๆอยู่บ้างแต่มันก็ยังมีจุดอ่อนอยู่เหมือนกันพอมีบางคนได้รับบาดเจ็บก็เลยทำให้จังหวะของพวกเขาพังทลายลงไป และแม้ว่าจะมีการเล่นแบบดุดันแต่แผงกองกลางของยูไนเต็ดก็ถือว่าอ่อนแอมากๆอดีตกัปตันทีมแมนยูเสริมนะฮะ แรชฟอร์ดซันโชงานเข้าแล้วแฟนแมนยูเชียร์รังนิกใช้อีเลนกาเป็นตัวจริงทุกนัดไปเลย โดนใจแฟนผีงานนี้มาคัส แรชฟอร์ดและจาดันซันโชอัดรวมถึงเมสันกรีนวูดคงจะเล่นแบบชิวๆต่อไปไม่ได้แล้วนะครับเมื่อเจ้าหนูแอนโทนีอีลงกาโชว์ฟอร์มได้อย่างแจ่มแมวเหลือเกินในเกมล่าสุดที่บุกเจ้าแอสตันวิลล่า 2-2 จนได้รับคำชมอย่างมากจากเหล่าสาวกปีศาจแดงโดยมีแฟนบอลท่านหนึ่งถึงกับสะกิดรับรังนิกให้ส่งอีลังกาลงเป็นตัวจริงทุกนัดนับจากนี้ไปเลย บรรดาแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพากันสรรเสริญชื่นชมแอนโทนีอีลังกาปีกดาวรุ่งชาวสวีเดนในวัย 19 ปีที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่ปีศาจแดงบุกเสมอกับอาร์เซนอล 2-2 เมื่อวันเสาร์ที่ 15 มกราคมที่ผ่านมา เกมนี้อีลังกานะครับซึ่งเป็นเด็กจากอะคาเดมี่ของสโมสรแมนยูมีชื่อลงสนามเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกแบบครั้งแรกแบบสุดเซอร์ไพรส์เลยนะฮะเนื่องจากทั้งคริสเตียโนโรนัลโดและมาคัส แรชฟอร์ดต่างไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองโดยทั้งสองคนมีปัญหาอาการบาดเจ็บส่วนเจดันซันโชสตาร์ค่าตัว73ล้านปอนด์ประมาณ 3,358 ล้านบาทก็ได้โชว์ฝีเท้าในฐานะตัวสำรองเท่านั้นโดยถูกเปลี่ยนลงสนามแทนอีลังกาในช่วง12นาทีสุดท้ายแม้ว่าเกมนี้ปีศาจแดงพลาดเก็บ3แต้มแบบสุดเซ็งและเจ็บปวดจากการที่เป็นฝ่ายขึ้นนำไปก่อน 2-0 และถูกวิลล่าโรคืน2ตุงในช่วงท้ายเกมแต่ฟอร์มอันโดดเด่นของอีลังกาก็ถือเป็นหนึ่งในสิ่งดีๆเพียงไม่กี่อย่างที่สาวกเรสอาร์มี่เห็นจากเกมนี้จึงไม่แปลกใจที่อีลังกาเป็นที่ชื่นชมอย่างมากในโลกทวิตเตอร์และนี่คือความคิดเห็นบางส่วนจากแฟนๆซันโชมีคู่แข่งแล้วล่ะและเขาคนนั้นก็คืออีลังกา @แมนเชสเตอร์ไลฟ์สิ่งที่ดีๆที่ได้เห็นจากวันนี้ก็คืออีลังกาเล่นได้เด่นกว่าทั้งแรชฟอร์ดและซันโชเยอะมากเลยหรอครับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปเขาต้องออกสตาร์ทเป็นตัวจริงทุกเกมแล้วล่ะ @Hennessy 1994 ทุ่มเทในการทำงานหนักในการซ้อมและคุณก็จะได้รับโอกาสเองเรื่องนี้แอนโทนีอีลังกาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้ว @วีเซนกายูไนเต็ด การลงไปช่วยเกมรับของอีลังกาเป็นสิ่งที่แรชฟอร์ดทำไม่ได้ชอบใจจริงๆที่ได้เห็นแบบนี้ @ซูล่ายูไนเต็ด21อีลังกาเล่นได้น่าตื่นเต้นและตื่นตันตื่นใจมากดีจริงๆในที่สุดก็ได้เห็นเขา @สแตนฟอร์ดพิกเกอร์ท่านี้นะครับอีลังกานะฮะเจ้าของหมายเลขเสื้อ36ก็ก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ของแมนยูเมื่อปีที่แล้วและจนถึงณตอนนี้เจ้าตัวก็เลยลงเล่นให้กับปีศาจแดงไปแล้วทั้งสิ้น8นัดทำได้1ประตูแถมสถิติก็ไม่ธรรมดาในการรับใช้ทีมชาติสวีเดนชุดU21 ปีซึ่งเขาทำไปถึง7ประตูจาก8นัดนะครับ ก็เตรียมตัวเลยนะฮะถ้าโชว์ฟอร์มห่วยแตกอย่างนี้โดน drop แน่ๆนะฮะดราม่าโรงละครแมนยูไร้โรนัลโดพ่วงแรชฟอร์ดบูวิลล่า ไร้ชื่อ2นัดติดแล้วคริสเตียโนโรนัลโดกองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ไม่มีชื่อลงเล่นให้กับทีมเป็นนัดที่2ที่ต้องการในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่บุกไปเยือนอาร์เซนอลวิลล่าเมื่อวันเสาร์ที่15มกราคมเช่นเดียวกับมาคัส แรชฟอร์ดหัวหอกอีกรายที่หายไปจากทีมโดยยิงทีมชาติโปรตุเกสนะครับไม่มีส่วนร่วมกับทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกเอฟเอคัพรอบที่3นะครับที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับพบกับอาร์เซนวิลล่า โดยในเกมล่าสุดของสโมสรรับรนีกุนซือชาวเยอรมันก็ยืนยันว่า ทั้งสองคนนะฮะแรชฟอร์ดและโรนัลโดมีการบาดเจ็บรบกวน อย่างไรก็ดีในการเตรียมทีมความพร้อมของทีมโรนัลโดซึ่งได้ลงซ้อมท่ามกลางรายงานข่าวว่าเจ้าตัวพละออกไปจากสนามก่อนเวลานั้นนะฮะอย่างไรก็ดีในการเตรียมความพร้อมของทีมโรนัลโดลงซ้อมได้ท่ามกลางการรายงานข่าวว่าเจ้าตัวออกจากสนามไปก่อนเวลาเนื่องจากได้รับบาดเจ็บจนกระทั่งก่อนเกมที่วิลล่าพาร์ครังนิกก็เปิดเผยรายชื่อของทีมที่ออกมาโดยไม่มี CR7 ทั้งตัวจริงและโผตัวสำรอง พร้อมกันนี้นะครับรัชฟอร์ดเองซึ่งฟอร์มตกอย่างหนักก็ไม่มีส่วนร่วมด้วยเช่นเดียวกันโดยผู้จัดการทีมวัยดึกระบุว่าทั้งสองคนมีอาการบาดเจ็บคริสเตียโนโรนัลโดลงเล่นไม่ได้เนื่องจากเจ็บสะโพกและไม่ได้ซ้อมกับทีมในวันศุกร์หวังว่าเขาจะเล่นได้ในวันพุธในเกมเยือนเบรนท์ฟอร์ดลังนิกกล่าว มาคัสเองก็เจ็บขาเมื่อวันพฤหัสเราต้องรอถึงช่วงบ่ายวันศุกร์แต่การเยียวยาไม่ช่วยเขาดีขึ้นแต่กระนั้นก็ตามเดลี่สตาร์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าโรนัลโดน่าจะถูก drop มากกว่า ที่มีอาการบาดเจ็บเพราะการให้สัมภาษณ์เมื่อกลางสัปดาห์เกี่ยวกับทีมเม็ดที่ไม่สู้ดีเท่าไหร่นัก ต่อการปราศจากทั้งสองคนกองหน้ารังนิกเลือกส่งแอนโทนีอีลองกาลงเล่นคู่กับเอนิสันคาวานีและใส่ชื่อนายทวารเป็นตัวสำรอง2รายทั้งดีนแฮนเดอร์สันและทอมฮีตันพร้อมกันนี้อเล็กซ์เตเลสและเนมิยามันติดก็ได้เสียบแทนลุคชอและสกอตแม็กโทเนตที่ถูกแบนทางด้านแอสตันวิลล่าส่งลูกาดิลแบ็กซ้ายตัวใหม่ที่ลงสนามทันทีขณะที่ฟิลิเป้คูตินโญ่ที่ถูกยืมมาจากบาร์ซ่านั่งเป็นตัวสำรองร่วมกับแอชลียังอดีตกองหลังปีศาจแดงที่กลับไปรับใช้สโมสรแห่งมิดแลนด์อีกรอบ นี่คือสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของวันที่ 16